จอดบ่ถนัดนะ
สอนจังถืกน้ำมันนะ
เป็นหมึกกล้วยพี่น้อง ลูกโดด
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมอิแอบแซบนะครับ มื้อนี้มากับพี่อ้ายนะครับ หลังจากบ่ได้มาสามมื้อเลยเนาะ
สามมื้อพี่น้อง
ก็มีพี่น้องบางคนก็คิดฮอด บางคนก็บ่คิดฮอด ก็บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง
<laughs> เอามื้อนี้มาแซ่บ เอามาหยังมา
แซ่บครับ
ตำ
ตำหมึกพี่น้อง ตำปลาหมึกพี่น้อง
มีพี่น้องคอมเมนต์มาว่าบ่ค่อยได้ลงทะเล
มื้อนี้
จัดหมึกกล้วย
เอาทะเล
เอามาตำเนาะ เอามาลงทง
มาหน้าพี่น้อง
เป็นตำเนาะ
เป็นตำพี่น้อง ตำใส่
ตำแบบตำบักหุ่ง
ตำแบบตำบักหุ่ง แต่ว่า
ใส่บักลูกโดดยาวๆ
บักหุ่งบ่ใส่ ใส่ลูกโดดนะพี่น้อง
<laughs> ผักแกล้มเด้มีหยัง
ผักก็มีหลายแนว มีหอมบัว
เนาะ บักแตง มีบักแตงนำ
ผักกาดพี่น้อง
เอ้า ก่อนอีกนี่ก็เมนูกับแกล้มมื้อนี้เด้อ
แก่ข้าวนะ โอ้ย
โอ้ เทหล่น เอา
แก้วน้อยเนาะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นเมนูกับแกล้มเด้อมื้อนี้เด้อ เอาทะเลลงทง โอ้ วันคืนน้ำเปล่า เอาเลย เอาก่อนเลยเจ้า
น้ำลายไหลพี่น้อง
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ แก่เพราะกินข้าวแซ่บไปสิหรอก แก่เพราะว่ากินปลาหมึกแซ่บ ขออนุญาตครับ เป็นจังได
หวาน
มันยังหวาน ปลาหมึกนะ
ปลาหมึก
โอ้ มาลองมึง หวานแท้ป่ะ อู้ ออกหอนท้องเลย เนื้อหวานคือเพิ่นว่าอีหลี
โดนๆ กินปลาหมึกเป็นเทื่อหนึ่งพี่น้อง
จอดบ่ถนัดนะ
สอนจังถืกน้ำมันนะ
เป็นหมึกกล้วยพี่น้อง ลูกโดด กันน้ำแตกเลย
โดนกินปลาหมึกลงหน้าพี่น้อง
จับปะเดินกิน
แซ่บเนาะ
ถึงใจปะ
ครับ แซ่บ
ตั้งใจจัดให้พี่อายเด้อพี่น้องเนาะ
พี่น้องโอ้
ตำสดน้ำน้ำ
ตำแบบสดน้ำพี่น้อง
ดูกินอย่างแซ่บกันเนาะ
โดนกินเทียนึงพี่น้อง
เดี๋ยวเขาว่าตำสดน้ำ
แซ่บ
ตับกับปลาหมึก เลือกยัง
แซ่บพี่น้อง
ฮะ
เฮ้ย
ตับกับปลาหมึกนี่เลือกเอายัง
ทั้งสองอย่าง
<laughs> มันแซ่บคนละแบบเนาะ
บ่ได้ดิบเลยพี่น้องเลย
ลวกเอา
ลวกแล้ว บ่แม่นกินดิบเด่น
ถ้าว่าก็แซ่บ กรอบๆมันหอม เดี๋ยวเอามันหวานนะ เอิ้นสูตรเนี่ยนะสูตรตำสดน้ำเนาะ
ตำสดน้ำแซ่บ คันมันแข็งแห้งมันอันกันตำบ่ใส่น้ำมันก็บ่แซ่บมันบ่ได้สดน้ำมันนำพี่น้อง
ตัวใหญ่จนสิใส่ปากบ่หลม ดูโดดแล้วเนี่ย ขนาดตำปลาหมึกยังมีลูกโดด สูตรนี้คือสูตรบ่ธรรมดาเนี่ย
สูตรเลี่ยมือพี่น้อง
สูตรเลียมืออย่างเดียวบ่แม่นเด้ สูตรใส่ลูกโดดพร้อม ใส่พริกบ่อย่างหลายเลยมีลูกโดดเนี่ย
โอ้ แซ่บ
โอ้ ต้นน้ำมันแซ่บเลยป่ะ
ส่วนน้ำแซ่บ หอมน้ำ บ่พริกย่างซุ่มหน่อยวะนี่ เงา
เป็นหยัง มันบ่เผ็ดบ่
มันบ่เผ็ด
แม่นบ่ ผมกินไปแล้วหน่วยแล้วมีอาการอยู่เลย ถ้าบักพริกบ่เผ็ดก็บ่เอิ้นบักพริกดอก
พริกหวาน ใส่บักเขือเทศเนาะ ตัวน้ำ กินผักกันหลายพี่นะ
เอาปะ ตอนกินห้ามแบบโตเลย
เขือเทศหวานหอม
มีพี่น้องเพิ่นทักอยู่ได้ว่า ตำใส่มะเขือเทศกินมะเขือเทศน้ำแหน่มานะ มะเขือเทศที่พี่อ้ายมักนี่มะเขือเทศหน่วยเป็นหน่วยเนาะ
น้อย
มะเขือเทศมะเขือเทศราชินีเนาะ
บ่ คิดเทศนี่มัน ก็ หอมน้ำพี่น้อง บ่คิดเทศน้อยๆ ยำโอ้แซ่บ น้อยๆ
ยำเป็นแบบหน่วยผลไม้ไก่เนาะ
โอ้แซ่บ เฮ็ดฝีมือดีว่ะ
แม่บ้านเป็นคนตำ
โดนๆจังได้เอา ทะเลลงทงพี่น้อง
มาเลย งานเตือนนี่จัดให้เพิ่น เพิ่นว่าแต่มันเม็ดอะไรเนี่ย ท่านเม็ด เอา มันหลีอยู่ เป็นไงมื้อนี้
โอ้แซ่บ โดนๆกินทีหนึ่งอ่ะ
โอ้ แล้วก็ตำแบบ จวดจัดดี ครบรสพี่น้อง ตำแบบครบรสเลยเผ็ดอยู่แล้วเด้เพิ่นยังใส่ลูกโดดมาให้อีก โอ้มื้อนี้เนี่ย สะใจเลยเนาะพี่เนาะ เขี่ยหาบ่เมียละ โอ้แซ่บเลย43 โลอยู่มั้ง
ประมาณ3 โลมีแค่นี้มั้ง
เพิ่ เพิ่นใส่ถุงมาขายพี่น้องเพิ่นถุงละโลเอาไว้3ถุงอยู่ สิจักโลก็สร้างเนาะมันแซ่บมันก็บ่อิ่มหรอก
อ๋อมันแซ่บ หายกิโลก็บ่อิ่มเนาะมันแซ่บ
โดนๆได้กินเดือนเนาะ อาหารทะเลบ่ค่อยได้มาขายอยู่บ้านพี่น้องหายากนะครับก็เลยบ่ค่อยได้จัดให้พี่น้องได้รับชมนะครับ เอา มื้อนี้นะครับ กะจัดอย่างที่บอกเป็นตำปลาหมึกเนาะ เป็นปลาหมึกกล้วยพี่น้อง บางตัวก็มีไข่ บางตัวก็มีไข่ ก็เลยลวก บ่ได้ว่าต้ม เลยลวกให้มันพอกรุบๆ แล้วก็เอามาตำ คิดอยากซดน้ำ
เอามาตำเลย
คิดอยากซดน้ำ
แซ่บพี่น้อง
แม่บ้านเพิ่นเลยตำแบบซดน้ำ แต่ว่ามันก็เข้าทางเนาะ ซดน้ำแซ่บดีพี่น้อง ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ที่ให้การสนับสนุนเสมอมานะพี่น้องเนาะ คลิปนี้นะครับ ถ้าพี่น้องชอบก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับ แต่ละคลิปเดี๋ยวเว้าเรื่องคอมเมนต์เนาะ
เออ คอมเมนต์
ที่ว่าพี่อ้าย ผีปอบ บักปอบหยัง ขอไอ้กับบักอย่าสิใส่ เพิ่นกะ
บ่แม่นดอกพี่น้อง
ตอนอายุเท่าไหร่บอกเพิ่นก่อนนะ
คนเว้านี่คือมีแต่หมู่แต่พวกพี่น้อง
ครับ นั่นแหละครับ
มีแต่หมู่แต่พวกเว้าหยอกกันพี่น้อง
ก็ว่าเฒ่าหัวหงอกซะ
เฒ่าหัวงอกก็ถือว่าหมู่เดียวกันพี่น้อง
ก็อย่าว่าบักหรือไอ้เถอะเนาะ
เออ บ่ได้ว่าพี่น้อง บ่ได้ถือตัวถือตนพี่น้อง ขอแต่พี่น้องเบิ่งกับพ่อพี่น้อง
ครับผม เนาะ หยอกๆ กันเล่นแค่นั้นครับ เพราะว่าบ่ต้องหยอก
กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้อง
ครับ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้
คลิปนี้ขอไว้ส่ำนี้เลยพี่น้อง
พบกันคลิปหน้าครับ
พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ